สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาฟังความคิดเห็นชาวเวียดนาม หลังจากที่พวกเขาได้ทราบว่าทีมชาติไทยจะต้องเจอกับทีมชาติเวียดนามในรอบชิงชนะเลิศ ฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน 2024-2025 ก็ใกล้จะจบลงไปแล้วนะครับสำหรับฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน 2024-2025 ซึ่งก็ได้คู่ชิงเป็นที่เรียบร้อย คือทีมชาติไทยเจอกับทีมชาติเวียดนามนั่นเองมันก็เหมือนกับเป็นการรีแมตช์ของทั้งคู่ที่เคยเจอกันในรอบชิงชนะเลิศปี 2022 ซึ่งในครั้งนั้นทีมชาติไทยก็คว้าแชมป์ไปได้ เรามาดูกันว่าในปีนี้จะเป็นแชมป์สมัยที่ 8 ของทีมชาติไทย หรือจะเป็นแชมป์สมัยที่ 3 ของทีมชาติเวียดนาม ซึ่งการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศจะแข่งกันทั้งหมด 2 นัด โดยจะเริ่มแข่งขันในวันที่ 2 มกราคมที่บ้านของเวียดนามก่อน และจะกลับมาเตะที่บ้านของทีมชาติไทยในวันที่ 5 มกราคมเรามาฟังกันว่าชาวเวียดนามจะมีความรู้สึกอย่างไรต่อเรื่องนี้ ก่อนจะเข้าไปฟังคลิปสนุกๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนแรก โดยเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า การได้เจอกับทีมชาติไทยในรอบชิงชนะเลิศ มันเป็นเรื่องที่ดี เพราะจะได้พิสูจน์ทีมเวียดนามชุดนี้ว่าเราพร้อมแค่ไหน มันช่วยได้เยอะเลยสำหรับเกมรอบชิงนี้มาต่อกันที่ชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวถึงทีมชาติไทยตรงนี้ว่า ทีมชาติไทยชุดนี้ขาดผู้เล่นตัวหลักหลายคน แต่พวกเขาก็ยังสามารถเดินทางมาสู่รอบชิงชนะเลิศได้ แน่นอนว่าพวกเขายังคงแข็งแกร่ง และเวียดนามก็ไม่ควรประมาทเป็นอันขาด ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มาเปรียบเทียบผู้เล่นของ2ทีมตรงนี้ว่า ถ้าทีมชาติเวียดนามมีเหงียนซวนเซินทีมชาติไทยก็มีสุพนัทเหมือนตา เราจะได้วัดกันว่ากองหน้าของใครดีที่สุดในอาเซียน และอาจจะตัดสินดาวซันโวในเกมนี้ก็เป็นได้ ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวถึงเกมในรอบชิงชนะเลิศตรงนี้ว่า มันไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเวียดนามที่จะเอาชนะทีมชาติไทยชุดนี้ แต่เราก็ควรระมัดระวังเกมที่ 2 ที่ต้องออกไปเล่นในบ้านของทีมชาติไทย เพราะพวกเขาสามารถทำให้กรรมการตัดสินลำเอียงได้ ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆต่อเรื่องนี้ว่า ในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ ทีมชาติเวียดนามจะสามารถเอาชนะทีมชาติไทยได้3-1 และในเกมนัดที่ 2 ทีมชาติเวียดนามจะเสมอต่อทีมชาติไทย1-1 ฉันเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นแบบนั้นจริงๆ และเวียดนามจะได้คว้าแชมป์ในปีนี้ มาต่อกันที่ชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ถึงแม้ว่าฉันจะเสียดายที่ไม่เจอกับทีมชาติฟิลิปปินส์แต่การเจอกับทีมชาติไทยมันก็ไม่ใช่เรื่องที่แย่เพราะพวกเขาได้เล่นถึง 120 นาทีและผู้เล่นแดนหน้าของทีมชาติไทยก็บาดเจ็บอีกด้วยฉันคิดว่าทีมชาติเวียดนามจะสามารถเอาชนะได้ไม่ยาก ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวถึงผู้เล่นของทีมชาติไทยตรงนี้ว่า เวียดนามต้องมีคนจัดการผู้เล่นหมายเลข 10 ของทีมชาติไทยเขาเป็นผู้เล่นที่อันตรายที่สุดในทีมชาติไทยชุดนี้ซึ่งตำแหน่งอื่นๆนักเตะของเวียดนามสามารถเอาชนะพวกเขาได้ผู้เล่นหมายเลข 10 ที่เขากล่าวถึงก็คือสุพนัทเหมือนตานะครับ ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มาวิเคราะห์นักเตะทีมชาติไทยชุดนี้ว่าเห็นได้ชัดว่านักเตะทีมชาติไทยชุดนี้มีจุดอ่อนที่พละกำลังเพราะนักเตะฟิลิปปินส์ยังสามารถวิ่งได้มากกว่านักเตะทีมชาติไทยด้วยซ้ำและพวกเขาก็ใช้มันไปถึง 120 นาทีในเกมนี้ทีมชาติเวียดนามจึงคว้าความได้เปรียบนี้ทำให้เราเป็นแชมป์ในปีนี้ให้ได้ มาต่อกันที่ชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อเรื่องนี้ว่า ทีมชาติไทยก็เป็นซะอย่างนี้เวลาพวกเขาเจอทีมอื่นๆก็ดูเหมือนจะไม่น่ากลัวแต่ถ้าพวกเขาเจอกับทีมเวียดนามทีไรพวกเขาก็จะเก่งขึ้นมาทันทีพันเท่าและนักเตะเวียดนามก็จะมองหาบอลไม่เจอทุกที มาต่อกันที่ชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆต่อเรื่องนี้ว่า นี่คือรอบชิงชนะเลิศในฝันของฉันทีมชาติไทยและทีมชาติเวียดนามคือ2ทีมที่ดีที่สุดในรายการนี้แต่เวียดนามนั้นพร้อมมากกว่าและเราจะเป็นแชมป์ในปีนี้ ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มาวิเคราะห์ในคู่แข่งของพวกเขาในรอบชิงชนะเลิศตรงนี้ว่า ทีมชาติไทยกินยากกว่าทีมชาติฟิลิปปินส์แต่ฉันก็อยากเจอกับทีมชาติไทยนั่นแหละเพราะมันทำให้ฟุตบอลดูตื่นเต้นและสนุกมากยิ่งขึ้น ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่าถ้าทีมชาติเวียดนามสามารถเอาชนะทีมชาติไทยและคว้าแชมป์ในปีนี้มันจะทำให้ฟุตบอลของเวียดนามกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหลังจากที่เราอ่อนแอลงไปในช่วงที่ไม่มีโค้ชปาร์คฮังซอความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่าในรอบชิงชนะเลิศทีมชาติไทยนั้นเสียเปรียบเวียดนามอยู่นะเพราะพวกเขาพักน้อยกว่าทีมชาติเวียดนามและในเกมนี้ก็เล่นไปถึง 120 นาทีอีกด้วยฉันคิดว่าเวียดนามของเราต้องยิงให้มากที่สุดในเกมนัดแรกของการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ มาต่อกันที่ชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่าทีมชาติไทยก็แค่โชคดีเท่านั้นพวกเขายังไม่เจอกับทีมที่แข็งแกร่งในทัวร์นาเมนต์นี้และเวียดนามจะทำให้พวกเขาต้องร้องไห้ต้อนรับปีใหม่อย่างแน่นอน มาต่อกันที่ชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อเรื่องนี้ว่า ถ้านักเตะเวียดนามเล่นด้วยมาตรฐานที่เจอกับสิงคโปร์เวียดนามจะสามารถเอาชนะทีมชาติไทยได้เราไม่มีอะไรต้องกังวลเพราะเวียดนามชุดนี้เป็นชุดที่ดีที่สุด มาต่อกันที่ชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า เรื่องฝีเท้านักเตะฉันไม่ค่อยกังวล แต่ฉันกังวลเรื่องสภาพจิตใจของนักเตะ เพราะนักเตะเวียดนามมักมีสภาพจิตใจที่ย่ำแย่ เมื่อต้องเจอกับทีมชาติไทย เราจะต้องแก้ไขเรื่องนี้ มาต่อกันที่ชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อทีมชาติไทยในการแข่งขันในครั้งนี้ว่า เวียดนามกำลังจะกลับมาคว้าแชมป์อาเซียนอีกครั้ง แต่ทีมชาติไทยยังคงเป็นกระดูกชิ้นโตที่ชอบขวางเวียดนามไว้อยู่เสมอ แต่ครั้งนี้ฉันคิดว่าไม่ใช่ ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อทีมชาติไทยตรงนี้ว่า ทีมชาติไทยชุดนี้แข็งแกร่งในส่วนของเกมริมเส้น แต่ในแดนกลางของพวกเขายังคงอ่อนแอ ดังนั้นเวียดนามจะต้องใช้โอกาสนี้ในการจัดการพวกเขาให้ได้ มาต่อกันที่ชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ฉันไม่แน่ใจว่าเราจะต้องระวังนักเตะไทย หรือว่าเงินจากไทยดี เพราะในเกมนี้เห็นได้ชัดว่าลูกแรกลูกบอลมันออกไปอย่างชัดเจน แต่กรรมการก็ยังให้เป็นประตูของทีมชาติไทย มาต่อกันที่ชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ดีใจจังที่เวียดนามจะได้ไปกินหม้อไฟอีกครั้งที่ประเทศไทย เพราะหม้อไฟที่ประเทศไทยนั้นอร่อยและเผ็ดที่สุด โดยเขาเปรียบเทียบประเทศไทยนะครับ เปรียบเสมือนอาหารที่พวกเขาจะกินอย่างอร่อยอร่อยนั่นเอง ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ฉันได้เห็นทีมชาติไทยเล่นในรอบรองชนะเลิศทั้ง2เกมแล้ว เวียดนามสามารถเอาชนะพวกเขาได้ไม่ยาก ดังนั้นเราจงรักษามาตรฐานเอาไว้ และเวียดนามจะคว้าแชมป์เป็นของขวัญปีใหม่ในปี 2025 นี้ มาต่อกันที่ชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆ ต่อเรื่องนี้ว่า ทีมชาติเวียดนามจะสามารถเอาชนะทีมชาติไทยได้ทั้ง2เกม เพราะนักเตะของเราอยู่ในช่วงเวลาที่ดีที่สุดสำหรับการแข่งขันในปีนี้ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นสุดท้ายของชาวเวียดนาม โดยเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ทีมชาติเวียดนามดีกว่าทีมชาติไทยแน่นอน เราปิดลีกไปถึง 2 เดือนเพื่อใช้ในการเตรียมทีม และยังมีผู้เล่นคนสำคัญอย่างเงียนซวนเซินที่เป็นดาวซันโวในรายการนี้ เวียดนามไม่มีอะไรต้องกลัว ลุยมันไปเลย และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวเวียดนาม หลังจากที่พวกเขาได้ทราบว่า ทีมชาติไทยจะต้องเจอกับทีมชาติเวียดนามในรอบชิงชนะเลิศ ฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน 2024-2025 หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ
คุณที่คลิกเข้ามาไม่ว่าจะมาจากที่ไหน คุณคือกำลังใจให้เราทำต่อไปไม่เคยหยุดไกลทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกการแชร์ที่ให้เรารู้สึกยินดีที่ได้ KJ Comment KJ Comment.